เดทับบี้นะรู้เลย
วุ่นวาย
วอร์ดวุ่นวายนะ
เดทับบี้คือกูเป็นสีม่วงใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่เป็นสีเหลืองนะ เฮ้ยเนเมซิสเนเมซิส
เน
ไม่มีสีบ้านอยู่ล่างกลาง
เนเมซิส
ใช่เปล่าไม่รู้นะกูมั่ว โอ้ยเหี้ยลิน
โอ้ลีดอีกแล้ว เฮ้ย
ตัวเดิมเลยอ่ะชุดเดิมเลย
โอ้โห เจอแต่คนเดิมๆนะ
เอาไอ้เหี้ยเจอกูเอา
ไม่มีกัดไม้ด้วยแหละ
ไอ้กูแม่งลากมาหากู
เวลาเวลาเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันเมื่อกี้
เฮ้ยทำไมแหลกๆอ้าว
เอ้ยหลงหลงตัวนี้มันหลงตัวนี้มันหลงกูสวนกระแสทาราปลากระป๋องนารูโตะ มาบ้านเล็กกูมาบ้านเล็ก
อ๋อเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยตามสบายเอ้ยชุดเดิมเลยดีกว่า
เออ
เอ้ยแต่มันมีมงกุฎด้วยนี่ตัวเก่าอ่ะ
อันนี้ก็มีมงกุฎเหมือนกันบูมสีทอง
เออ เออเขาตีอะไรไม่รู้เขาตีอะไร
เหรอ
ใช่ใช่
ไม่รู้กูอยู่สายกลางอยู่สายกลาง
ผมมันบัง
สายกลางล่างมาสายกลาง ทิ้งเลยทิ้งเลยมันบอกว่ากูจุก
แต่รอบนี้เขาไม่เอารู
อะไรกลาง
ตึงเกินไป
นมานะ
นี่อะไรกลางอันนี้อ่ะ
ไม่เอา บอกว่ากูจุกจุกตึงเกินไปไม่เอา
มีหัวหมูนะ
จุกตึงเกินไปด้วย เอา มันเอาเป้ยนี่มาเดดล็อก
ปออยู่ไหนอ่ะพี่ปอ พี่ปออยู่ไหนพี่ปอ
กูอยู่สายกลาง
โอ้แล้วมาไล่คนที่แม่เล่นประมาณสิบปีคิดอะไรอยู่อ่ะ
มึงลืมสเต็ปการจุกเหรอ
อุ้ยไอ้เหี้ยสายยางไม่ออกด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดน deadlock
มันมีเดสล็อกนะ
deadlock ผม
แล้วถ้าเราปั่นเสร็จพร้อมกันอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ
นั่นเอง มันจะแบบ timing เป๊ะขนาด
ไม่ไปหาพี่ปอ
อ้าวเจอกูไง โอ้กูโดนทีนึง
มาแล้วมาแล้ว
เกม
อ้าวนี่ที่แม่เล่นกับไอ้นั่นเอากับพวกซ้ายเหรอพี่
ไม่เล่น
ไอพี่ปอ
ไม่เล่นไม่เล่น แล้วกูแข็งไง
<laughs> ปั่นไฟต้องมีเสียงติ๊กไฟด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหปิง
เออ ไม่ใช่พิงค์มะนาวสแควร์
ปิงไม่นับสแควร์
ปิงแม่น้ำสแควร์
กูแบบว่ากระโดดหน้าต่างแบบออกมาแบบในระยะหนึ่งแล้วอะ แล้วกูก็โดนตี
มีคนช่วยพี่ไหม
เออปั่นสองอยู่
เอา
ปั่นสองอยู่ขวาบน
โอ้โหสวิตช์คนตาย
ก็ ปั่นคนเดียวอยู่ล่างกลาง
เราต้องไปช่วย
เฮ้ยเฮ้ยมันไล่มันไล่ล่างกลางมันไล่คนเจ็บ
เขาไล่ยูทูบเบอร์นะ
ไล่ยูทูบเบอร์ต้องมาหาเครื่องแล้ว
หาเครื่องโชว์
เอ้ยไม่มีคนไปซ้ำกลางบนให้
เฮ้ยมันกลับมาแล้วพี่
กลางบน เอ้าเอ้ยบูมทำกลางบนให้หน่อยดิ
เอ้าแล้วมาเจอกูตายอ่ะพี่ปอ สวยพี่ <laughs> เฮ้ยโคตรเหี้ยเลย
ไปไปไปไล่ต่อกูมาไล่ต่อ
มึงรู้จักเสพ
กลางบนเม็ดทึบ กลางบนเม็ดทึบ
มึงเจอเสียบเปไม้ซ้ายขวากูแค่นั้นแหละ
มึงอย่ากลับมามึงอย่ากลับมากูขอร้อง
มึงเจอเสียบเปไม้ซ้ายขวาแค่นั้นแหละสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ นี่ไง กว่าจะเข้าได้โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 โอ้ login หลายต่อเกิน
<laughs>
สงสัย Discord ผมมัน เฮงซวย
มาไล่ใครอ่ะ
ปัญญาไม่ไล่พี่เราทิ้งไปแล้ว
ไม่มีคนรับกลางบนให้
กำลังไปพี่กำลังไป
กำลังไปตัด มา อ้าวแล้วเจอกูไง ตายแล้วทีม ทีมกูตาย
เจบล็อกลมให้อยู่ไหน
บูมบูมไปบล็อกบูมบูมไปบล็อกบูมบูมบูมบล็อก
ปั่นอยู่
มาเดี๋ยวไปช่วยอยู่ไหน
แล้วอะไรล่ะ
จะเสร็จแล้ว
อยู่สายกลางสายกลางครับอู้ตีไม่โดนตีไม่โดน แล้วกูพับเลยไง มาบ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
เอาเดดล็อกอีก เก้าเก้าเก้าแล้วอ่ะ
ดักหน้าดักหน้า
ขวาบน
โอ้ไม่ทัน
เอาได้ยินเสียงอีกหูทิพ
เฮ้ยนอนไม้ให้นอนไม้ให้
หูหูทิพอีกหูทิพ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป เดี๋ยว
มีลุกไหมมีลุกไหม
ลุกไปแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นให้เดี๋ยวรอให้
นอนไม้อยู่นอนไม้อยู่
อื้อหือ อุ้มนี่อุ้มนี่อุ้มนี่เออสวยดึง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 
เอาไม่ทัน
เฮ้ย
<laughs>
ดึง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  ออกไปเลยดึงออกไปเลยด่วนด่วนด่วน
หัวหมูหัวหมูหัวหมูมันช้า ไปแล้วไปเร็ว
ฉีกกูฉีกกูฉีก
ไอ้เหี้ยมันเจอกู
ได้หรอ
นี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว ช่วยสไตล์แบบ
ให้กลับมันอ่ะ
มีบอลลูไทม์
ไอ้บูมเครื่องบูมไปไหนอ่ะพี่ไอ้เครื่องบูมไปไหน
เอาขวาบนพี่ขวาบน
ชิบหายละ
พี่พี่กำลังไปพี่กำลังไป
อัพบล็อก
มาขวาบนแล้ว
มาดิ ทำตัวมีแหงหลังไงแต่จริงไม่มีนะแต่ทำตัวเหมือนมี เอาไม่ไม่สนเดินไปละ
เอามันไล่ผม
ติดเลยไหม
เจ็ดติดฆาตกรฆาตกรบีบ
ติดเลยติดเลยเดี๋ยว
เอา
แล้วไป
มันไปไหนแล้วอ่ะเอามันอยู่บ้านเล็ก
ไปไปฆาตกรบีบแล้วฆาตกรบีบแล้ว พี่ปอ
มันทำ
ไม่มีคน
ฮิวก่อนไหม
อะไรอ่ะ
ล็อกเลย
เอ้า โอ้โหนึกว่าจะเดินออกมาไม่เดินเฉยอยู่อยู่กับที่ ชิบไก่ละ คนบ้าอะไรโดนส่องไฟแล้วแบบยืนอยู่กับที่
เฮ้ยมันเห็น
ไปเลยไปเลยมีไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่มีแทงนะ
อยู่กับผม
ประตูไม่ได้เปิดเลยอะ
กลับแล้วกลับแล้ว
เฮ้ยมันห่วงว่ะ ก็อุ้มเลยไง
สองหูสองหู
แสบหูหมดแล้ว
ประตูวิ่งไหนบ้างวะพี่
ประตูมีซ้ายบนกันหนึ่ง เดี๋ยวเปิดซ้ายบนเฮ้ยแล้ว
ซ้ายบนกับซ้ายกลางพี่
ซ้ายบนซ้ายกลาง
ติดกันเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่า
น่าจะคุมโซนแล้วนะคิดว่าไม่น่าไม่น่าไล่ละ
บูมมาเฮียวเดี๋ยวได้ได้เข้าสาม บูมไปไหน
อยู่ซ้ายกลางมันมาหาผมอะพี่
อ่าพี่วิ่งไปช่วยอยู่วิ่งตรงไปครับ
เดี๋ยวผมวิ่งไปซ้ายบน มันมาซ้ายกลางนะ
ซ้ายบนไม่มีประตู เจเพี่เปิดประตูซ้ายกลางให้
มันอยู่ซ้ายกลางตอนนี้ไม่ได้ไล่
อ๋อนี่นี่ประตูมีอยู่ตรงล่างกลางพี่ ตรงที่เราแขวนเลยนะมีอยู่ประตูนึง
เหมือนมันกลับเลยอะ
เฮ้ยมันอยู่กับผมซ้ายบน
ไปกันไปกันทำตัวเหมือนมีแทง
อยู่บ้านใหญ่แล้วไปแล้ว
เปิดสายกลางให้อยู่บูม
มันเฟดมันเฟด เฮ้ยเอาเอาเจอทางตันเหรอไปแล้ว
เอ้ยมาได้นะมาได้นะสายกลางอะ
วิ่งไปแล้วก็เราวิ่งไป
ชิบหายละ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้คีย์บอล
เปิดเลย
โดด
หลอน
ให้ ให้เปิดเลยไหมหรือว่าไง
คีย์บอลหลอนแล้ว
พอเราวิ่งไปซ้ายกลาง
คีย์บอลหลอน
ที่บอดหลอด
คีย์บอลหลอนกูหลอนคีย์บอล
อยู่หน่อย
บูมโดดหน้าต่าง
หลอน
มันเฟดมันเฟด
แอล พี จีมาบูม
อยู่หน่อย
คีย์บอล
ช่วยด้วย
ไม่ไม่เมาเมาหลอนเมาหลอน
เอ้ยเอาไม่มีใครเปิดประตู
อยู่หน่อย อยู่หน่อย อยู่หน่อย
เมาหลอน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 
อยู่หน่อยโอ้
<laughs>
เปิดตัวออกเลยเปิดตัวออก
อยู่หน่อยจะได้ช่วยเพื่อนอยู่หน่อย
ไม่ใช่มันเมาเมามันหลอนเมามันหลอน
เอา
เราเราช่วยบูมให้อยู่เราช่วยบูม
ชิบหายแล้ว
นี่ครับตั้งมาโคร
หยุดไหมอยู่ไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้
เมาหลอนแดวไปได้
เอาตายละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
ไปบูมบอลโล่ไป
ไปเร็วไปเร็วเข้าเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
ออกกันนะ ออกได้เปล่า
เอาได้ไหม
เฮ้ยนี่บอดบอดบอด
เฮ้ยเฮ้ยตกบอร์ดเฉย
อ่ะคนนี้ก็เมาหลอน
โอ้โหด่าน
อ่ะลุกๆเลย
เขาวงกตล็อกเครื่อง
ขอเดินเนิร์ดด่านนี้
โอ้โห
อื้อหือ กี่เจอกี่ขึ้นก็ล็อกหมดอ่าโอเคเจอละ มีรูนนะ
โอนี้โอนี้โอนี้
โหโดนนี้
โอ้
อยู่แถวๆตรงกลางเมื่อกี้
โอเคอยู่กับผม ฉีกให้
มีรูนด้วย
ยัดไม้ชิบหายเลย ยัดไม้โคตรเลยนะเราตีก่อนหนึ่งที่ โอ้โหกดพับไม้ไม่ทันด้วย
เราต้องยัดนะเดี๋ยวเขาไม่ได้เลือด
ยัดไม้มากๆเลยอะ
เขาไม่รู้จักไม้
ยัดไม้
โอ้โห ชิบหายละแจกเลือดชิบหายเลยตอนนี้
ปั่นให้อยู่ปั่นให้อยู่ เสร็จละ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็หน้าต่าง ชิบหายละเดินติด
กันหน้าต่าง
โอ้โห ด่านนี้แง่งโคตรเยอะเลยชิบหายละ
หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง
รุ่นหายยังอ่ะบูม
หายแล้วพี่หายแล้ว หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง
หมักแล้ว
โอ้โห
แต่ไปอยู่ค้างนะไม่ได้กลัวไม้เลยนะตัวนี้
เฮ้ยไล่มิกไล่มิกไล่
โอเคมันจะออกมันจะออกไปละ
เออไปช่วย
พี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
โอเค เริ่มปั่นแถวนี้
อันติมาแล้วด้วย
เฮ้ยห้องสมุดมีเครื่องปะ
มีมีมีอยู่ข้างนอกใกล้ๆแหละ
ก่อนละกัน
อืม add-on add-on เลือด drop เยอะ
เฮ้ย มีคนสตันหน้า
เฮ้ยทำไมเห็นเลือดอยู่ตรงพื้นเต็มไปหมดเลย เฮ้ย
ระวังนะแปลงร่างได้แล้ว กั้นหน้าต่างนะ อันนั้นเพื่อนเราปะเนี่ยไม่น่าใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
เชี่ย
เอ้า
โหจะไม้มากเลยอะ
ไปแล้ว
ยาสมันก็ต้องเล่นยาส
เชี่ยละ
เอ๊ะทำไมเห็นเพื่อนเห็นเห็นเลือดอยู่ตรงพื้นน่ะ
น่าจะไอออนแดงนะ ไอออนแดงคือเราเห็นเลือดอะ
รู้เรื่อง
เราเห็นเลือดแต่ถ้าเกิดเราชนเลือดอะเราจะเปิดกรอบ
อ๋อ เรียบร้อย
ตีไล่คนเจ็บ
<laughs> คุ้มค่า
ห้องวีด้วย
โอ้
เดี๋ยวช่วยเองอยู่ใกล้มาก
ได้เลย เอามีคิว
รอ รอแป๊บนะเพื่อนอยู่นั่นไปก่อนเฮ้ยผีเหมือนจะเจอ
เจอใคร
เจอผมชิบหายละ
เฮ้ยมันมาหาผมมันหาผมที่ห้องสมุด
ไม่ไม่เจอ โอเคโอเคช่วยเองช่วยเอง
ผมเปิดกรอบอยู่ผมเปิดกรอบอยู่ให้มันอยู่
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไป
เฮ้ยไม่มีไม้แล้ว
พี่ปัดห้องหมุดให้
เว้ย
โอ้โหโหดินแดนลายไม้
นี่ไง ไอรอนแดงจริงด้วย
อืมหืม โอ้ตรงนี้ไม้ล้มไปแล้วด้วย ทำยังไงดี
แย่ละ
อ๋อเดินติด โอ้โหตีถึงด้วย
<laughs> บอกเลยว่าด่านนี้แง่งเยอะ
จะเสร็จจะเสร็จ
โอ้
ในห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลยเนี่ย
อันติ ไปหาคนปั่นหรือเปล่ามันมองไปทางนั้นอ่ะ
อืมมาหาผม
เพื่อนมา
เพื่อนช่วยได้ไหมเพื่อนช่วยได้ไหม
ช่วยช่วยได้พี่
โอเคไปนะ
เอ้ยโดนห้องวีเหรอ ไม่ใช่
ทันปะวะเนี่ย
เหมือนเดินไปคนปั่นใกล้ๆอะ
เหมือนจะ เหมือนจะไม่ทัน ไม่ทันจริงด้วย เครื่องจะติดนะเครื่องเนี้ยฉีกให้
เดี๋ยวผมไปปั่นให้ซ้ำ
ฉีกไปเล่นห้องสมุดนะ
ผมมาซ้ำเครื่องละ
ไม่เอา
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
เสร็จแล้ว เพื่อนปั่นอยู่ขอบแมป
ไม่โดนฟาดละ ไม่โดน
สวย
สวย
น่าจะล้มละมีที่เล่นเดี๋ยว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 ยึกยักไปคนนี้
โอ้โห
แปลงร่างมาดิแปลงร่างมา
เปิดประตูตรงที่มีรอบไม้สวย
แปลงร่างมา
ห้องสมุดมีไม้อยู่นะพี่
โอ้ โหมีดยาวไปกิโล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ๆริวเห็นประตูนี้บอกเก้าเก้าแล้ว
ไหนนะไหนนะย่อๆหน่อย อ๋อโอเคโอเค
เพื่อนเพื่อนก็เปิดอีกบานหนึ่งแล้วนะ
แค่แค่เพื่อนเพื่อนเปิดบานอยู่
อ้าว เฮ้ยมันเห็นมันเห็นนะ
มีลูกมีลูกมีลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยววิ่งไป น่าจะอุ้มเลย
เฮ้ยโอ้โหอุ้มเลย
โอเค เมื่อกี้แบบเก้าสิบเก้าเราจะลุกได้อยู่แล้วเมื่อกี้
โอ้โห
มีมีอันตินะน่าจะอันติเฝ้า อือหือจูบเลยละกัน เอาไม่จูบละคุมโซนคุมโซน
เอาเจอกู ไม่เอา
มันไม่น่ามันน่าจะรอมาช่วยแล้วเปิดอันติอะคิดว่า เดี๋ยวบล็อกล้มให้
โอ้โหมันมีเลือดตรงเนี้ย มันไม่ให้ช่วย
มาได้มามาได้มามันมันโลเลมันโลเลอยู่มันโลเลอยู่มันวนไม้อยู่
เอ้ย
สวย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 อย่างนี้สวยนะไปก่อนไปก่อนไปก่อน บอกให้บอกให้บอกให้
สวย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 ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวไปประตูไปประตูไกลไปไปประตูไกล
เฮ้ยมันไล่พี่หลิวเอ้ยไล่ผมไล่ผมเฮ้ยผมล้มนะ
ไปไปประตู หายละ
เราช่วยให้เราช่วยให้เราช่วยให้
ผมล้มใกล้ประตูเลย เอ้ยเพื่อนเพื่อนมันจะออกแล้ว
เอาแบบว่าช็อตตูด
ใช้หน้าแมนใช้หน้าแมนออกไปแล้ว
ไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวฮิวเดี๋ยวฮิว
โอเคแล้วนะ
มีมีฮุกอยู่ ใกล้ๆเลย
ประตูตรงนี้เปิดแล้วเหรอ
ไหล ไหลต่อป่ะน่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว อันตีหมด
ไอ้ยหมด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 
โอเคจะไปยัดจะไปยัดไปหนึ่งไปหนึ่งจะไปยัด
รอช่วยรอช่วย
เนี่ยมีฮุกอยู่ข้างหน้า
อยู่อยู่
โอเค
พี่พี่ปออะ
อ่ะเห็นอยู่ งั้นเดี๋ยวรอเข้าสองก็ได้
อันติมันไม่มีแล้วนี่
ไม่มีแล้วไม่มีไม่มีแล้ว พร้อมยังพร้อมแล้วบอก
อ่ะได้ได้ได้เอาเลยเอาเลย
มามาเดี๋ยวเข้าฝั่งนี้ให้ ไปเลยไปเลยดึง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 ไปละ ไปอยู่ประตู
เอ้ย
เฮ้ยมันเอามันเอาหลิวมันเอาหลิว
อันติอันติ
มาดิ
เลี้ยวซ้ายมาด้านนะเลี้ยวซ้ายมาด้าน
พี่ปอพี่ปออันตินะพี่ปอ
ไปเดี๋ยวเอาไป
เออกูลืมกูลืม
ฟังอะไรวะน่ะ กำลังไปกำลังไป
ผมมีทางหลังอยู่
ไม่ฟังไม่ฟัง
สวย ไปเร็วเข้า
ไปละ
ผมมีทางหลัง
ทันไหมบล็อกได้ไหมบล็อกได้ไหมเดี๋ยวแต่ย่าหลบมานะ เอ้ามันไปไหนวะน่ะ
<laughs> ไอ้อะ
เกือบ
นี่
ไอ้กุ๊กอยู่ปะเนี่ย
อยู่ครับพี่ชายผม
<laughs>
บอกแล้วให้ใช้เน็ต ที โอ ที บอดแบน
นี่ไงมันแดงปะ
นี่เขาใช้ ที โอ ที แต่แม่งถึงจะหลุดเนี่ย
ฮาบาริ
เขาใช้ทีบัตรแบน
ฮิบาริ ไม่มี เฮ้ย เฮ้ยอ้า เอ้าเดินติด